ค่ะโอ้ขอบคุณครับ อุ้ยปอยปอยว่าปอยพัฒนาการร้องอยู่นะปอยไปลองมาร้องไอ้ยปอยไปเรียนร้องเพลงมาคือแบบรู้สึกว่าตัวเองร้องดีขึ้นนะทุกคนคือ เออคือการไปเรียนร้องเพลงปอยก็เพิ่งรู้ว่าแบบว่ามันจะมีการหายใจแบบว่าหายใจข้างบนกับหายใจข้างล่างหายใจข้างบนก็เหมือนแบบ แบบแบบมันแยกกันอะทุกคนปอยอธิบายไม่ถูกอะแต่ก็แต่ก็เพิ่งไปรู้นี่แหละตอนไปเรียนอะแต่รู้สึกว่าตัวเองร้องดีขึ้นเยอะเลยนะจากสมัยก่อนอะ จริงๆนะนี่ไม่ได้อวยนะ อันนี้คืออวยอยู่ ถามก่อนพี่ปอยอายุเท่าไหร่กูนะแตกยี่สิบสี่ครับ รอฟังเลยโอ้ ขอท่อนหนึ่งค่ะ ไม่เอาไม่เอาของดีต้องเก็บไว้ฟัง ขอ ขอแต่ครึ่งท่อนได้แม่นี่ครึ่งท่อน <laughs> พี่อินบ่นถึงปอยด้วยล่ะต้องไปจอยแล้วมั้งเนี่ย พี่อินบ่นอะไรถึงน้องเริ่มจะง่วงแต่ก็ยังไม่อยากไป <coughs> ปอยก็ง่วง <laughs> ต้องลองให้ฟังแล้วไม่เอาไม่เอาทุกคนเขินไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะโอเคปะ เอางี้ทุกคนพรุ่งนี้เนี่ยปอยจะรีบมา สักประมาณสามทุ่มแล้วกันแต่ปอยจะรีบทำไลฟ์เสร็จแล้วก็รีบมาแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาโชว์ร้องเพลงสัก สักสักท่อนหนึ่งอะสักแบบถึงฮุกแล้วก็พออะเคปะ เคปะเคปะ บ่นว่าน้องปอยกดตัดไม่รับที่พี่อินเชิญมาโอ้ยวันนี้ยังไม่เชิญเลยนะแม่แม่พี่แพท วันนี้พี่อินยังไม่เชิญประมาณนะ <coughs> สัญญาสัญญาพรุ่งนี้ชัวร์เดี๋ยวลองให้ฟัง ใกล้ๆหรือปลายปีครับปลายปีครับทุกคนเป็นช่วงปลายปีสักประมาณเดือนเก้าเดือนสิบประมาณนี้ สัญญาปะสัญญาครับไปนอนแล้วนะพรุ่งนี้แวะมาคุยใหม่ฝันดีครับบ๊ายบายครับพี่เมพัท ไว้พรุ่งนี้มาคุยเล่นกันใหม่นะ อัดคลิปไปแล้วพรุ่งนี้ปอยจะร้องเพลงได้แต่ว่าปอขอแบบขอเปิดเพลงไว้ด้วยแล้วก็แล้วก็อันนี้นะแล้วก็เออร้องตามไปด้วยโอเคปะเพราะว่าคือปอยรู้สึกว่าปอยเป็นคนที่ไม่ไม่ได้มีแบบ แบบคือไม่สามารถจับคีย์ได้อะถ้าแบบต้องเป็นต้องเปิดเพลงอะถึงจะแบบจับคีย์ได้อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับทุกคน <laughs> ถ้าปอยมีงานแล้วไม่เจอพี่แสดงว่าพี่ตัดสินใจไปเป็นนางเงือกกันนะโอ้โห สวยไม่ไหว สวยไม่ไหว โปรไฟล์ก็จิ้นไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้โห พี่ฟอง วันนี้พี่อินคุยกับพี่เพชรแทนอ้าว <laughs> โดนทิ้งร้องคาราโอเกะ bye bye รักๆ bye bye ค่ะพี่เมพาส แต่เสียงปอยดีนะโอ้โหแม่แก้ม <laughs> แม่อวยอ่ะไม่เห็นจะดีเลยปอยก็รู้สึกว่ามันมันแบบ มันยังไงไม่รู้อ่ะ อืม อืม อ้าว ทำไมไอปอยแล้ววะ อืม อร่อยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เบคอนแน่นๆโอ้โห อืม อืม รอเล่นรอเล่นรอเล่น มีคนบอกว่าไปหาลุงเซเว่นแป๊บ ดีนะเมื่อกินข้าว เมื่อวานเปอร์กินส้มตำโชว์ไม่ป้ออยากจะเห็นไลฟ์พี่เปอร์มากเลยเนี่ยกินส้มตำโชว์ อ่า สดชื่น พี่ปอยมาไลฟ์บ่อยๆได้ไหมคะเผื่อพี่อินไม่มาไลฟ์โอ้ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวพี่มาไลฟ์บ่อยๆนะโอ้ทุกคน ปอย ทั้งสี่สิบแปดคนมันอยากจะบอกว่าเดี๋ยวอีกอีกสักแป๊บนึงเนี่ยปอยจะเอาหมูหวานมาขายนะครับทุกคนก็อยากจะฝากหมูหวานไว้กับอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับก็ เป็นหมูหวานที่ตามชื่อเลยครับทุกคนคือหวานมากแล้วก็อร่อยมากปอยเคยเอามาขายในสมัยก่อนแม่ปอยขายแต่ว่าคราวนี้เนี่ยปอยจะเอามาขายเองนะครับทุกคนก็ขอฝากเนื้อฝากตัวร้านหมูหวานไว้ด้วยนะครับนะครับทุกคน ส่งเมกาเปล่าได้แม่ <coughs> แต่แม่แม่จ่ายค่าส่งเองนะ <laughs> ไม่ไหวนะคะส่งแพงนะ ได้ค่ะพี่ปอยกูดไนนะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนตื่นเช้าโอเคครับฝันดีนะ ที่ไหนอ่ะจะเจออ๋ออันนี้อันนี้คือพี่ฟองรอ ซี เอฟ เลยค่ะขอบคุณนะครับทุกคนอร่อยจริงๆนะคือปอยเป็นคนที่ชอบกินหมูหวานอยู่แล้วแล้วแม่เอามาขายก็ยิ่งแบบกินเพลินอ่ะคือแบบนั่งดู Netflix อ่ะก็เอามากินแทนป๊อปคอร์นอ่ะคือแบบแป๊บๆหมดอ่ะเพราะมันแบบมันเพลินจริงๆแล้วมันอร่อยมาก จองสิบถุง <laughs> ยังยังไม่ขายแม่ นันรับได้ไหมโอ้อันนี้ไม่ได้อันนี้นันรับไม่ได้ <coughs> กินอ้างน้องเหรอพี่ปอยหิวเลยนะเนี่ย คืออะไรอ้างน้อง <laughs> ออเดอร์ไว้เลยสิบถุง <coughs> ส่งปีนี้รับของปีหน้าได้ป่ะตอนกลับไทย <laughs> โอ้โห แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอยยังขายอยู่เรื่อยๆครับเดี๋ยวรอรอสั่งรอสั่งปีหน้าก็ได้ อ๋อแม่พี่พี่แพทอยู่อเมริกาเหรอครับ ดีครับพี่ปอยสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องโฟน รอกินแล้วมีใครมีใครได้สั่งมากินไหมครั้งก่อนที่แม่ปอยมาขายอ่ะมีมีใครเคยกินไหมสำหรับคนที่อยู่ในห้องตอนนี้ครับทุกคนมีใครเคยสั่งกินไหม อ๋อพี่แพทอยู่อเมริกาอ๋อหูอยากไปอเมริกามากเลยอ่ะเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ปอยใฝ่ฝันว่าปอยอยากจะแบบอยากจะไปเที่ยวที่นั่น อร่อยไหมแม่แก้มอ่ะซาวเสียงเลยครับว่าอร่อยไหมแม่แก้มพิมพ์เลยความคิดเห็นแม่ว่าอร่อยไหม พร้อมโอนค่ะ <laughs> ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวปอยต้องสั่งก่อนเดี๋ยวปอยจะไปสั่งแล้วก็ แพ็คถุงต้องลองทำอ่ะปอยก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกแต่จะลองทำ จะไปใจจะไปเมกาเงินไปแค่เมกาบางนา <laughs> อย่ามาแรงนะพี่ฟอง มาสิเที่ยวนิวยอร์กบ่อยอยู่อยากไปครับไว้มีโอกาสแล้วแบบจังหวะมันพร้อมอะไรเงี้ยปอก็ไปแน่นอนเพราะอยากจะไปมาก อร่อยหวานกำลังดีอ่านี่มีคนการันตีเลยนะครับทุกคนทั้งห้าสิบเอ็ดคนนะครับก็มีคนการันตีแล้วว่าอร่อยจริงๆนะครับ หมายถึงหมู หมายถึงปอยหมายถึงปอย <laughs> อร่อยแบบกินเพลินๆจริงแม่แก้มยิ่งพูดจริงๆกินแบบเพลินๆอ่ะอร่อยอร่อย อืมอร่อยอ่ะ อืมกรุบกรอบเลยอ่ะเบคอน อืม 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 ปอยหวานหล่อหรือมัน <laughs> พี่ปอยช่วงนี้เรียนร้องเพลงใช่ไหมครับใช่ครับช่วงนี้เรียนร้องเพลงอยู่ เป็นการเรียนร้องเพลงครั้งแรกในชีวิตของปอยนะปอยไม่เคยเรียนเลย อันนี้คือครั้งแรกเลย ฝันดีนะ พรุ่งนี้จะมาหาใหม่นะลูกฝันดีครับแม่แป้งไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้สามทุ่มนะครับทุกคนใครที่จะไปพรุ่งนี้สามทุ่มเจอกันนะ กล้วยที่เคยเอามาขายก็อร่อยโอ้ยไอ้กล้วยนั้นบอกก็กะจะเอามาขายอยู่ แบบกะจะเอามาเอาพูดตรงนะก็กะจะเอามาขายแบบทั้งสองสองอย่างอะไรเงี้ย ขออนุญาตตั้งเป้าหมายนะครับทุกคน กะเอามาขายอยู่พวกขนมอะไรเงี้ยกล้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอร่อยอร่อยจริงๆปอก็ชอบนั่งกินอะไรเงี้ย แล้วเป็นไงร้องเพลงเป็นไงปอยอะรู้สึกว่าการการไปเรียนร้องเพลงอ่ะมันช่วยให้เราเข้าใจเพราะว่าปอยเพิ่งไปเรียนมาครั้งแรกใช่ไหมคือปอยรู้สึกว่าครั้งเนี้ยมันช่วยในการที่ปอยกล้าที่จะร้องแล้วก็แบบ กล้ากล้าที่จะจับไมค์แล้วก็ร้องจริงอ่ะทุกคนแบบว่าเหมือนทลายกำแพงก่อนอ่ะครั้งแรกที่ปอยไปเรียนอ่ะในวันที่ผ่านมาเนี่ยคือปอยรู้สึกว่าในการเรียนครั้งนั้นอ่ะมันทำให้ปอยรู้สึกว่าทลายกำแพงตัวเองแล้วก็มีความกล้าที่จะร้องออกมา ใช่ แค่นั้นเลยทุกคนแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรแบบ แบบอะไรหลายๆอย่างเยอะอยู่แต่ปอยก็ยังแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าที่แน่ๆเลยคือได้ความแบบความมั่นใจจริงๆได้ความมั่นใจแล้วก็ได้ความแบบ ได้ทลายกำแพงตัวเองประมาณนั้นเลยทุกคนจริงๆแล้วปอยรู้สึกดีมากเลยนะตอนที่เรียนเสร็จอะรู้สึกว่าแบบ เออเราเราก็ลองได้เราก็แบบสามารถที่จะแบบฝึกได้อะไรเงี้ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ช่วงเมื่อก่อนแล้วกันไม่อยากใช้คำว่าสมัยก่อนคือช่วงเมื่อก่อนปอยรู้สึกว่าแบบ เราไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองในการร้องเพลงเนี่ยคือแบบรู้สึกว่ามัน มันแบบไม่กล้าจะร้องไม่กล้าจะพูดเลยอะจริงๆนะไม่กล้าที่จะร้องอะเวลาจับไมค์ก็คือแบบ ไม่ค่อยกล้าอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือแบบรู้สึกว่า มันมีความสุขอะทุกคนเวลาร้องอะปอยรู้สึกว่ามีความสุขมากเลย ในวันนั้นนะที่ปอยเรียนอะรู้สึกว่าแบบโคตรมีความสุขเลยอะตอนที่ร้องเพลงอะอืม ทุกคนครับเดี๋ยวไม่เกินเที่ยงคืนครึ่งเดี๋ยวปอยก็ไปนะเดี๋ยวดึกเกินเคลียร์ปะ ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวปอยมาไม่ไม่เกินสามทุ่มแน่นอนสัญญาพรุ่งนี้สัญญาไม่เกินสามทุ่มเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม อยากฟังแล้วทำไงดีทำใจค่ะ อร่อย <coughs> อุ้ยแต่ว่าคนคนก็เข้ามาดูเรื่อยๆอยู่นะสำหรับตอนดึกๆอย่างเงี้ยตอนประมาณเที่ยงคืนอย่างเงี้ยก็คือแบบยังมีคนดูอยู่นะ พรุ่งนี้มาหลังวอลเลย์บอลจบนะแข่งกี่โมงอ่ะแม่ปอยไม่รู้เลยอ่ะ แข่งกี่โมงแข่งกี่โมงแข่งเสร็จกี่โมงดีกว่า ขอ sample นะสามคำ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้เขิน สามทุ่มปอยคือสามทุ่มคนอื่นหรือห้าทุ่มเหมือนพี่อิน <laughs> ก็ไลน์ไปเรื่อยก่อนอืมพอพรุ่งนี้ดีกว่าแม่ พรุ่งนี้ไว้จัดเต็มจัดหนักเลยเคปะ ใจแข็งจังวะ <laughs> โอ้ยมีวะแล้วอ่ะ ทำไมมีวะล่ะไม่รักกันแล้วเหรอ หนูฝึกร้องเพลงเองล่าสุดฟังเพลงวงแอตลาสตอนนี้คือร้องได้นิดนึง แถมแรปได้โอ้แรปได้ด้วยเหรอน้องปุยฝ้ายทำไมเก่งจังแบบโยโยโย ประมาณสองทุ่มแหละก็สามเอางั้นประมาณสามทุ่มแหละพอดีใจแข็งจังค่ะไม่ทันแล้วค่ะ หนูไม่ทันแล้วค่ะซื้อปลาเก๋าหน่อยครับสวัสดีครับเด็กชายอินทัศน์ จอยไหมพี่จอยไหมจอยไหม จอยยังไงอะ อยู่ไหนอะ ชีชีจอยไหมชี พี่ฟองบอกไปนอนแล้วอุ้ยจะไปนอนหรอพี่ฟอง รีบจังอยู่เป็นเพื่อนกันดีเดี๋ยวค่อยนอนนะ พี่อินไม่ไลฟ์ด้วยกันเหรออ๋ออยู่งานวันเกิดวันเกิดใครอะ เนี่ยน้องน้องน้องไปห้องพี่อะน้องกดแบบส่งของขวัญรัวๆเลยอะคือแบบหมดหมดกระเป๋าหมดหน้าตักอะ แล้วพี่ชายล่ะพี่ชายคนนี้ จะกดให้น้องกี่อย่างสำหรับวันนี้ พี่ชายอินทัศน์ ถ้าบอกอยู่เป็น ถ้าบอกอยู่เป็นแฟนจะอยู่ ได้เหรอ ได้ด้วยเหรอเนี่ย ได้ด้วยเหรอ พี่ไลฟ์จบตอนไหนอ่ะ ใช่เหรอทำไมพี่ไม่เคยเห็นไม่มีเอา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น พี่อยู่งานมันเกิดใครอ่ะ พี่อยู่งานมันเกิดใครครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ชวนน้องแล้วไงเดี๋ยวนี้เราห่างเหินกันเยอะเลยพี่อิน เราแบบ คือแบบคำว่าพี่น้องร่วมสาบานอ่ะมันต้องแบบเจอกันบ่อยกว่าเนี้ยเก็ตป่ะพี่ เก็ตไหมพี่ชาย พี่แพทจะ <laughs> โอ้ยพี่เพชรสวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาครบเลยอ่ะ เธออดมาไลฟ์ด้วยกันสามคนเลย ไลฟ์ไหมขึ้นไหมพี่อยากขึ้นกันไหม น้องปอพี่แพทยังได้แค่กุหลาบเลย <laughs> โอ้ยวันนี้มาครบเลยสวัสดีพี่เพชรกับพี่อินทัศน์ด้วยนะครับโอ้โหแก๊งสามชามากันครบเลยอะ ยังไม่นอนกันหรอพี่พี่โอ้ขอบคุณพี่เพชรนะครับสำหรับ mini heart ที่ส่งให้น้องชายคนนี้นะครับ ขอบคุณนะ ทุกคนเดี๋ยวอีกแป๊บปอยก็ไปนะรู้สึกว่าง่วงๆเหมือนกัน เคปะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสามทุ่มจัดหนักจับทุยจัดหนักจัดเต็มเลยสำหรับพรุ่งนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวหนูจะไม่ได้อยู่ไทยแล้วอดเจอพี่ๆเลยอ่ะก็ไว้ก่อนก่อนเอาหนูจะไปไหนอ่ะไปไปไปเรียนเหรอ แป๊บน้องปอยอาบน้ำยังพ่อหนุ่มอาบแล้วครับรีบอาบเลยคือแบบรีบจริงๆอุ้ยเออใช่ทุกคนหายสะอึกแล้ว หายแล้วทุกคนปกติแล้ว เฮ้ยมันช่วยจริงๆนะการที่ทำให้เราแบบไม่ต้องสนใจในในสิ่งที่เราแบบสิ่งสิ่งที่เราเอ้ย ไม่มันทำให้เราแบบไม่ต้องสนใจที่เราสะอึกอยู่อะ มันหายจริงอะนะ หายเลยอะเออลืมเลยทุกคน หายไปจากใจแล้วด้วย โอเคอย่าเพิ่งไปทักมันเดี๋ยวมันกลับมาโอเคโอเค คุยอะไรกันน่ะแม่แก้มคุยอะไรกันน่ะ อยากรู้ได้เลยเนี่ย สีผมใช่ไหมคืออะไรสีผมสีผมเปล่า ของหนูปิดจมูกแล้วหายใจทางปากมันหายอ๋อเหรอเดี๋ยวไว้เดี๋ยวพี่ลองทำค่ะครั้งหน้าพี่เป็น สิวขึ้นตาทุกคนโคตรเจ็บเลยอะ พร้อมนะน้องปอยพี่อินว่าให้รถไฟอุ้ยจริงเหรอจริงเหรอพี่แพทพร้อมพร้อมพร้อมไปตั้งท่ารอเลย สำหรับรถไฟ บึนบึนนะ โอ้ ทุกคนแคปไปหน่อย ขอบคุณนะครับแม่พี่แพทขอบคุณนะ โอ้ อันนี้ครั้งแรกเลยทุกคน อันนี้ครั้งแรกที่เห็นเอฟเฟกต์รถไฟขนาดเนี้ย โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอู้มันน่ารักเลยนะตะกี้ อู้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอุ้ยตกใจทุกคน ไปแล้วนะขอบคุณพี่แพทนะครับรักนะขอบคุณพี่อินทัศน์กับพี่แพทด้วยนะครับโอ้โหขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเอ็นเอไปทำงานต่อที่ฮอกไกโดญี่ปุ่นค่ะพี่ปอยโอ้ไปอยู่ญี่ปุ่นเหรอ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบรู้สึกว่าเป็นประเทศที่น่ารักมากแบบว่าปอยเคยไปครั้งหนึ่งนะญี่ปุ่นอะไปตอนเด็กๆแล้วอะแบบว่าการจัดสรรถนนทรัพยากรบ้านเมืองเขาแบบมันดูแบบลงตัวมากเลยอะคือบ้านเขาแบบน่าอยู่จริงสำหรับญี่ปุ่นอะ พี่น่ารักมากหนูดูคลิปพี่ทุกคลิปเลยว่าแต่พี่ชื่ออะไรนะขอบคุณนะครับน้องกัน พี่กันของน้องเชอ๋อไม่ใช่ชื่อ พี่ชื่อปอยค่ะพี่ชื่อปอยค่ะ แพ็คคู่เหรออินทัศกับเต้าแพทขอบคุณมากนะ เป็นรถไฟเลยเดี๋ยวแกมีใครแคปทันบ้างทุกคน แคปแล้วแท็กมาให้หน่อยดิอยากได้จัง หนูจะไปทำงานต่อนี่หนูพิมพ์ซ้ำ Hola hello ผมคือบอส ตากมันเอ็นครับผู้ควบคุม รอดูพี่ปอยเต้นเพลงเขามาก่อนของแอดลานครับโอ้โหอย่าเพิ่งเต้นเลยเอาร้องให้ได้ก่อนตอนนี้ น่ารักอะแคปไว้แล้วบันทึกไว้ทางไลน์ขอบคุณนะแม่แก้ม เมื่อกี้ตกใจจริงนะสำหรับรถไฟอะ เพิ่งเคยเห็นเลยอะ ปอยก็ดูย้อนหลังได้นะไลน์อ้าวดูดูได้เหรอทุกคนใน TikTok คือดูย้อนหลังได้เหรอ ไม่ใช่ชื่อหนูค่ะหนูชื่อว่า น้องน้องนุไงคะน้องนุใช่ไหม N O O H น้องโนโน H M ไปตรงไลน์แล้วก็กดดูซ้ำอ๋อโอเคครับทุกคนขอบคุณนะ Hello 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 user three three two three one six two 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 one yes Hola hello Fernanda hello hello Liz hello ได้ปอยดูได้แต่คนอื่นดูไม่ได้อ๋อ How are you? I am fine. I am very fine and very happy because I I I เพิ่งได้ train my train I เพิ่งได้รถไฟมา and you ฝึกฝึกฝึกภาษาอังกฤษในตัวทุกคน Hi hello Sarina hello พอดีทำงานพอดีที่ทำงานหนูอยู่ห้าประเทศเลยค่ะพี่ป้าโอ้ปังไม่ไหว แล้วหนูหนูคือย้ายไปอยู่แบบย้ายไปอยู่เป็นปีหรือว่าหรือว่าแบบ แค่ไปแป๊บเดียวอะ แต่มันจะไม่เห็นเอฟเฟกต์เปล่าไม่รู้อันนี้อันนี้ปาก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่แพทอุ้ยแพทขอบคุณจริงๆนะพี่แพท Hello I am from พี่โอ นอนดึกจังค่ะเอา หนูตะกี้บอก Hello วันนี้มาดึกครับวันนี้มาดึก เราไลฟ์กันบ้างแม้ให้ปอยมาดูเราอ่าได้นะพี่ฟองพี่ฟองขึ้นไลฟ์เลยมา เดี๋ยวปอยไปจอยด้วยเลย ทุกคนก็นอนดึกเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงนี่นี่เที่ยงคืนจะครึ่งแล้วเนี่ยก็ยังมีคนมาดูปอยอยู่นะ <laughs> ขอบคุณนะทุกคนนะที่ยังมาดูปอยเนี่ย ดึกแค่ไหนก็จะมาดูใช่ปะ สิวตรงนี้แบบเจ็บมากนะสิวตรงตา Happy to see you kiss Good night จ้า Good night ค่ะพี่ซารีนา No entiendo lo que dices pero te amo แปลว่าอะไร พี่แพทขึ้นไลฟ์พี่ชอบมาป่วนไปอย่ามาป่วนพี่เลย <laughs> เอาไม่คิดถึงปอยหรอปอยไปป่วนอะนอนดึกจังคะใช่ครับวันนี้ปอยมาดึกไงเพราะว่ามันเมื่อวานปอยบอกว่าปอยจะมาวันนี้แต่ว่าวันนี้ปอยแวะบ้านเพื่อนมาแล้วก็นั่งเล่นกันยาวเลย นั่งคุยกันอะไรเงี้ยก็เลยมาไลฟ์ แต่พี่สัญญาแต่พรุ่งนี้สัญญาจริงสามทุ่มแน่นอนทุกคนสามทุ่มแน่นอนสัญญา สวัสดีค่ะน้องปอยสวัสดีค่ะพี่นุช พี่ใช่คนที่เล่นซีรีส์วายเรื่องนี้คือพี่คูเปอร์ใช่ไหมคะใช่ค่ะ พี่ฝากตัวด้วยนะน้องพี่การของน้องเช หาไลน์พี่ให้เจอก่อน <laughs> หุย ทุกคนงั้นเดี๋ยวอีกแป๊บนึงปอยลงแล้วนะ เดี๋ยวไปกินไส้กรอกด้วย โอเคปะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เจอกันสามทุ่มเดี๋ยวปอยรีบฟิตเนสแล้วก็รีบมาเลยบึ่งรถมาเลย เดือนหกเราเช็ดยังเช็ดอะไรอ่ะ <laughs> ขอโทษขอโทษ ทุกคนครับวันนี้ขอบคุณจริงๆนะที่ยังรอปออยู่แล้วก็บางคนคือคือยังรอปอจริงๆนะแล้วก็ไม่ไม่นอนขอบคุณจริงๆนะครับคนที่ที่ยังรอปอแล้วก็เข้ามาพูดคุยเล่นกับปอยในวันนี้นะ ยังไม่หมดอีกเหรอไส้กรอกอุ้ย โอ้ขอบคุณนะคะพี่แพ้สำหรับปืนปิ้วปิ้วปิ้ว ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณจริงๆนะ นี่ มีคนถามว่ายังไม่หมดอีกเหรออ่ะ เนี่ยคิดคิดว่าจะหมดยังอ่ะ <laughs> เย็นหมดแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปกินก่อนนะครับทุกคน ถ้าคือถ้าวันไหนปล่อยไลน์แล้วไม่ดูคิดว่าจะตายเลยโอ้โหแม่ แม่แก้ม แม่แก้มเกินไปแม่แก้ม หิวเบย ซื้อมากี่ไม้เนี่ยสิบสิบไม้ได้ทุกคนประมาณสิบสิบไม้คือแบบอยากกินจริงๆปอยเป็นคนที่ชอบกินไส้กรอกมากเลยไส้กรอกทอดอะไรเงี้ยคือแบบแต่ว่าแม่แม่จะแบบถ้าปอยซื้อมาแล้วแม่เห็นแม่ก็จะบอกว่าแบบซื้อมาทำไมมันไม่ดีต่อสุขภาพแล้วแม่ก็จะบ่นนู่นบ่นนี่นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแอบแม่กินไส้กรอก อู้ขอบคุณนะครับสำหรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยพ่อบอกจะไปส่งมาเยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากนะถ้ากินไม่หมดชวนได้เดี๋ยวไปช่วย ไปกินส้มตำของพี่เปอร์ดีกว่า วิแต่พี่เปอร์แกก็แกก็ ฮาอยู่นะมาไลฟ์กินส้มตำ <laughs> เอ็นดู ไลฟ์กินส้มตำโชว์ไปเลยหนึ่งแมตช์ ปัวปัว หนูไปอยู่นู่นห้าเดือนเขาขอบคุณนะครับสำหรับคนที่กำลังส่งของขวัญมีขอบคุณมากนะครับหนูไปอยู่นู่นห้าเดือนค่ะพี่ปอยแต่ตอนนี้หนูยังไม่ได้ไปค่ะหนูขอคำว่าเรียนที่ไทยก่อนอ๋อ ไปทำงานสู้ๆนะน้องหมวยลี่โอ้ ขอบคุณครับทุกคนโอ้โหวันนี้นอนฝันดีแล้วล่ะขนาดนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้ปอยขอบคุณนะ ตกใจตกใจ อ่ะจบไปโอ้โหแม่แพทน่ารักมากขอบคุณนะครับ ไปกินกับเปอร์ทำไมเปอร์เขามีเพื่อนกินแล้วอ้าวใครอ่ะ <laughs> ไม่ต้องฝันถึงพี่นะมาทุกคนเดี๋ยวก่อนลงเดี๋ยวปอยให้สามท่าแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันตามเวลาให้เรานัดสามทุ่มนะครับทุกคนสามทุ่มตรงนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาร้องเพลงโชว์แล้วกันนะสักหนึ่งเพลง วันนี้ฝันดีนะครับทุกคนมาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อุ้ยรูขุมขนใหญ่มาก ทุกคนรูขุมขนโคตรชัด โอ้โห หนึ่งสองสาม ฝันดีนะครับทุกคนพรุ่งนี้เจอกันสามทุ่มนะบ๊ายบาย ฝันดีนะครับฝากถึงปอยนะ